เราสายแช่งบอกว่าจุดโทษจุดนี้มันไม่น่าได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับบ้างก็บอกว่าเอาแชมป์ไปเลยนะครับถ้าถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะฮะเห็นได้ชัดเลยแล้วก็คอมเมนต์กันอยู่ตลอดเลยนะครับว่าเป็นสไตล์แบบเดินจงกรมอะไรประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากๆเลยนะครับในคลิปนี้จะมาพูดถึงเบื้องหลังเกมไทยลีกคู่วันเสาร์กันหน่อยนะครับจริงๆมันก็น่าสนใจทั้ง4คู่เลยนะคุณผู้ชมฮะแต่ผมเลือกเอามาพูดถึงอยู่2คู่แล้วกันนะครับเป็น2คู่ไฮไลท์นะฮะเป็นคู่เอกของวันเลยนั่นเองนะครับไปที่คู่เอกคู่แรกกันก่อนนะครับบุรีรัมย์ก็เปิดบ้านเอาชนะเมืองทองไปได้3-1ครับคุณผู้ชมครับเกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่สนุกเลยแหละนะครับแต่ว่าก็มามีประเด็นดราม่าจนได้นะครับทั้งที่เกมนี้คนน่าจะพูดถึงรูปเกมแล้วก็การซัดกันของทั้งสองทีมซะมากกว่านะครับแต่ปรากฏว่ามันมีดราม่ามากลบทุกอย่างทั้งหมดเลยนะครับทุกอย่างก็โดนแย่งซีนไปนะฮะซึ่งก็เป็นจังหวะจุดโทษลูกที่3ของบุรีรัมย์นั่นเองนะครับที่บิโซลี่เนี่ยที่โดนทางสถาพรเบียดล้มลงในเขตโทษนะครับซึ่งทีแรกผู้ตัดสินวิศเวชสังนครเนี่ยไม่ได้เป่าเป็นจุดโทษนะฮะแต่ว่า VAR ทักท้วงมานะครับบอกว่าให้มาเช็คหน่อยนะครับที่จอนะครับซึ่งกว่าจะได้ข้อสรุปใช้เวลากว่า5นาทีเลยทีเดียวนะครับสุดท้ายก็ทางเปาวิศเวชเองก็ให้จุดโทษกับบุรีรัมย์ในจังหวะนี้ไปนะครับทีนี้แหละครับคุณผู้ชมครับเป็นเรื่องเลยทีเดียวนะเพราะว่ามันเป็นจุดโทษที่ปิดเกมแล้วก็เป็นจุดเปลี่ยนของเกมไปเลยนะครับทั้งที่ถ้าหากไม่ได้จุดโทษเนี่ยโอกาสของเมืองทองจะตีเสมอก็พอจะมีอยู่เหมือนกันนะครับเมื่อบุรีรัมย์มาได้จุดโทษกังขาแบบนี้เนี่ยโอ้โหสายเสียมสายแซะสายแช่งมาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับงานนี้นะฮะเราสายแช่งบอกว่าจุดโทษจุดนี้มันไม่น่าได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับบ้างก็บอกว่าเอาแชมป์ไปเลยนะครับถ้าถึงขั้นนี้แล้วเนี่ยนะฮะ แล้วก็บางคอมเมนต์ก็บอกว่าจุดโทษง่ายไปอะไรอย่างนี้นะครับมากันเพียบนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งก็เสียงแตกเป็น2ฝ่ายนะครับบ้างก็บอกว่าจุดโทษจุดนี้ก็เหมาะสมแล้วอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าบิโซลี่เองก็มีโอกาสที่จะถึงบอลก่อนนะครับแล้วก็เป็นจังหวะที่สถาพรเองก็เขาเรียกว่าตั้งใจเบียดอยู่หรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับผมจากรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้นี่โอ้โหแฟนๆมาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับเถียงกันในรายการนะครับซัดกันเองก็มีแล้วก็มาด่าพิธีกรก็มีนะ <laughs> เพราะว่าณนงเนี่ยเขาเปิดประเด็นนะครับว่าลูกนี้ไม่น่าได้จุดโทษอะไรประมาณนี้ผมเองก็วิเคราะห์ว่าลูกนี้มันอาจจะเป็นผู้ตัดสินอาจจะมองว่าทางสถาพรเนี่ยตั้งใจที่จะสกัดไม่ให้บิโซลี่ถึงบอลก่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ผมก็ได้วิเคราะห์ไปนะครับก็โอ้โหเถียงกันในคอมเมนต์เยอะเหมือนกันนะครับ กลายเป็นว่าผลการแข่งขันอย่างที่ผมบอกไปนะครับไม่มีใครสนใจเลยนะครับมาเถียงกันเรื่องจุดโทษนี่แหละครับนะฮะเอาเป็นว่ามุมมองใครมุมมองมันละกันนะครับถ้าให้มุมมองส่วนตัวผมเนี่ยผมเองก็ได้วิเคราะห์ไปในรายการฟุตบอลไทยวาไรตี้ไปแล้วนะครับก็เชื่อว่า ผู้ตัดสินคงมองที่การเจตนาขัดขวางการเล่นของสถาพรนั่นแหละครับคุณผู้ชมครับที่ไปชนบิโซลี่ไม่ให้ถึงบอลก่อนนั่นเองนะฮะซึ่งใครจะถึงบอลก่อนเนี่ยมันเป็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับเคสนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นนะครับแต่เกิดขึ้นแล้วก็คือการที่ชนกันนั่นเองนะฮะแต่ก็เชื่อว่าผู้ตัดสินก็น่าจะดูที่เจตนามากกว่านั่นแหละนะครับแล้วก็อันเนี้ยผมลองวิเคราะห์ดูนะครับนะฮะเท่าที่ได้ดูมุมกล้องที่มีเท่าที่เห็นนะครับแล้วก็เห็นว่าเมืองทองเองจะยื่นฟ้องด้วยนะครับดูทรงแล้วเนี่ยน่าจะมีประเด็นยาวๆอีกนะครับถ้าหาก ผลสรุปบอกว่าเปาวิศเวชตัดสินผิดพลาดจริงๆนี้ก็ต่อความยาวสาวเขายืดกันไปอีกนะครับคนที่รับเคราะห์ก็คงจะเป็นบุรีรัมย์นั่นแหละฮะที่น่าจะโดนทัวร์ลงไปอีกยกหนึ่งนะฮะก็ต้องรอดูนะครับว่าจะมีการยื่นฟ้องหรือเปล่าเพราะทางเมืองทองก็มองว่าถ้าลูกนี้ไม่โดนจุดโทษก็มีโอกาสที่จะพลิกเกมได้อะไรนะอะไรประมาณนี้นะครับมันโดนเป็น 3-1 ปุ๊บทุกอย่างมันก็จบเลยนะครับก็รอดูแล้วกันนะครับ เกมมันกำลังสนุกแท้ๆนะคู่นี้มันจะเต็มไปด้วยคุณภาพอยู่แล้วนะครับแต่ปรากฏว่ามันมีประเด็นเรื่องจุดโทษขึ้นมาก็ แย่งซีนไปทั้งหมดนะครับกลายว่าคนไม่พูดถึงเรื่องผลการแข่งขันเลยนะผมเบื่อจริงๆครับไอ้ประเด็นแบบนี้นะคุณผู้ชมครับเรื่องของฟุตบอลไทยลีกนะครับก็ว่ากันไปนะครับไปต่อกันที่คู่เอกคู่หนึ่งนะครับก็คือเกมที่ BG เปิดบ้านแพ้กับการท่าเรือไป1-3นะฮะ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่น่าผิดหวังของ BG อีก1นัดในซีซั่นนี้นะครับยิ่งเล่นยิ่งแย่นะครับไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกันนะครับเกมนี้ก็ซึ่งเกมนี้แฟนๆก็เข้ามาชมกันเกือบเต็มความจุของสนามนะครับเพราะว่ากำลังเห่ออัฒจันทร์ใหม่นั่นเองนะครับแซวแซวแซวนะซึ่งเกมนี้สำคัญอย่างมากเพราะว่ากำลังลุ้นอันดับที่3กับการท่าเรือด้วยนะครับถ้าแพ้ก็คือน่าจะจบแหละนะครับมันเหลืออีก4เกมก็คงจะตามยากแล้วนะครับ เกมนี้นำไปก่อนนะครับสำหรับ BG แต่ก็มาโดนรัว2ลูกนะครับคือเกมรับเนี่ยค่อนข้างจะมีช่องโหว่เยอะเลยนะครับ รวมถึงเกมนี้เกมรุกก็ไม่ค่อยคมด้วยนะครับโอกาสจ่อๆอยู่หลายลูกก็ยิงไม่เข้านะครับไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันนะฮะ จริงๆเนี่ยสกอร์มันจะเกือบไหลไปจบที่ 4-1 ด้วยซ้ำนะครับดีนะลูกนั้นล้ำหน้านะครับแม่เจ้าเต๋าธนาสิทธิ์เองก็ยิงก็สวยเลยนะครับแต่ก็โดนลิฟต์คืนไปลูกนั้นนะครับไม่งั้นเนี่ยถ้าจบ 4-1 เนี่ยดูไม่จืดเลยนะครับสำหรับ BG นะครับคือไอ้จังหวะโดนโต้กลับเนี่ยดูทุกคนจะไม่ค่อยมีแรงที่จะไล่กวดบอลเท่าไหร่นะครับมันเป็นจุดปัญหาจุดหนึ่งที่แฟนๆก็เห็นได้ชัดเลยแล้วก็คอมเมนต์กันอยู่ตลอดเลยนะครับว่าเป็นสไตล์แบบเดินจงกรมอะไรประมาณนี้นะครับ นะฮะอีกทั้งบางจังหวะเองก็สเปซสปะกันไปเองด้วยนะครับไม่รู้ว่าหมดแรงจูงใจในเกมลีกไปแล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าไม่ได้มีลุ้นแชมป์อะไรกับเขาแล้วนั่นเองนะฮะ หลังจบเกมเนี่ยคอมเมนต์แฟนฟุตบอลก็เดือดเหมือนเดิมนะครับโอ้โหเป็นร้อยๆคอมเมนต์นะครับคุณผู้ชมครับ บางก็บอกว่าเล่นแบบนี้ไม่สงสารแฟนที่มาเชียร์เลยอะไรนะครับนักเตะดูขาดความกระหายนะครับเล่นแบบเดินจงกรมครึ่งแรกพอลุ้นครึ่งหลังพอได้แล้วอะไรประมาณนี้เนี่ยบ้างก็แซวบอกว่านึกว่าบอลดารามาเดินแบบอะไรแบบนี้นะครับ ก็ว่ากันไปนะครับฟอร์มไม่ดีจริงสำหรับ BG นะครับยิ่งเล่นยิ่งทรุดมันมีอาการทรงๆทรุดๆนะฮะสำหรับ BG นะครับผมก็มองว่า ขาดแรงจูงใจด้วยแหละนะครับคงมุ่งเป้าไปที่บอลถ้วยลีกคัพแล้วนะครับที่ทะลุไปถึงรอบรองแล้วนะฮะก็ในลีกก็คงจะเล่นกันประมาณนี้นะครับเล่นให้แบบจบๆไปนะก็ประคองประคองกันไปโค้ชเทกุเองก็น่าจะลองวิธีการใหม่ๆด้วยแหละนะครับสังเกตได้ว่าการจัดตัวผู้เล่นเนี่ยจะพักซุปตาให้นั่งสำรองหลายเกมแล้วนะครับก็รอดูว่าทิศทางจะยังไงต่อสำหรับ BG นะครับก็ลองรอดูแล้วกันนะครับว่าจะจบซีซั่นด้วยมือเปล่าหรือไม่อย่างไรนะครับ <laughs> ไม่งั้นเนี่ยอาจจะเป็นซีซั่นที่น่าผิดหวังนะสำหรับ BG ก็เป็นไปได้นะครับก็รอดูแล้วกันนะฮะนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ